สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Champ Gamer กับภารกิจปั้นนิวเมสซี่ซีซั่นที่ 2 episode ที่ 2 หลังจากนัดที่แล้วครับ เราถล่มทัวร์ไป 5 ประตูต่อ 0 วันนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงก็ไปออกเยือนเซนต์เอเตียนะครับ เรามาในชุดสีขาวนะครับ โดยที่เจ้าบ้านได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน และในนาทีที่8ครับ เอ็มบัปเป้กระชากมาครับ ส่งมาให้นิวเมสซี่ซัดด้วยซ้ายทักทายไปก่อนครับ โกเซฟไว้ได้ ไม่เป็นไรครับ เรามาบุกกันใหม่ครับ คีแลนไลส์ตัดบอลได้ บอลมาที่นิวเมสซี่ปลายไปให้เมสซี่ครับ กระชากไปก่อนแล้วครับ เมสซี่ส่งกลับมาให้ครับ ซัดด้วยซ้ายอีกรอบหนึ่งถากเสาออกไปนิดเดียวเองฮะ แม่น่าเสียดาย นาทีที่ 16 ครับ เอ็มบัปเป้ได้บอลครับ ส่งมาให้นิวเมสซี่ยังไงดีฮะ ส่งต่อไม่ได้ กลับไปให้คีแลนไลท์ครับ ไลนิ่งเลยฮะ เอาละครับ มาที่เมสซี่ครับซัดด้วยขวาดูโกก็ยังเซฟไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ มาดูเตะมุมกันบ้างครับ เมสซี่มงไม่ได้ครับ บอลกลับมาที่ไลส์ครับ ไลส์ต่อให้เมสซี่ บอลมาถึงเมสซี่ซัดด้วยขวาดูติดเซฟอีกแล้ว โอ้โห โกจะเหนียวไปไหนครับเนี่ย จังหวะนี้เซนเอเตียนเลยได้โอกาสโต้กลับครับ ออกมาทางซ้ายครับอ้าวเราตัดบอลได้ครับ บอลมาที่เมสซี่ครับ ส่งให้เอ็มบัปเป้กระชากไปแล้ว ส่งกลับมาที่นิวเมสซี่ซัดด้วยขวาอีกรอบหนึ่งคราวนี้ไม่พลาดครับ ออกนำไปแล้วนะครับ ในนาทีที่ 24 ด้วยฝีเท้าของนิวเมสซี่ โดยที่มีเอ็มบัปเป้เป็นคนแอสซิสต์ฮะ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันครับนะเมสซี่ส่งให้เอ็มบัปเป้ครับ กระชากออกทางขวาแล้วหักกลับมาให้เรา ส่วนเราก็แปด้วยขวาเข้าไปง่ายๆนะฮะ จับด้วยขวาแล้วก็ซัดด้วยเท้าขวาเสาไกลเข้าไปฮะ แม่ปลดล็อกจนได้นะฮะ ยิงมาตั้งหลายจังหวะ ฟอร์มกำลังดีเลยนะฮะ ตอนนี้เล่นไป 2 นัดยิงไป 4 ประตู นาทีที่ 32 ครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงตัดบอลกลับมาได้ครับ ถ่ายบอลกันไปมานะครับ บอลมาที่ซานเชสครับ ส่งต่อมาให้เมสซี่ บอลมาที่นิวเมสซี่ ส่งไปให้เอ็มบัปเป้ครับ กระชากเข้ากรอบเขตโทษ ยิงไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ ดูภาพช้าครับ เราทะลุช่องไปให้เอ็มบัปเป้ แล้วก็ใช้ทักษะส่วนตัวซัดด้วยขวาเข้าไปฮะ หลังจากนั้นต่างฝ่ายต่างก็พยายามครองบอลนะฮะ แต่ก็ไม่มีโอกาสบุกกันเท่าไหร่ สักพักกรรมการก็เป่าหมดเวลาครึ่งแรกครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนำเซนต์เอเตียน2-0ครับ เริ่มเกมในครึ่งหลังนะครับ ซานเชสได้บอลครับ เคาะไปมากับคีแลนไลส์ครับผม บอลมาที่นิวเมสซี่ครับ ส่งออกขวาไปให้เมสซี่ครับ เอาละครับ เราวิ่งทำทางไปก่อน ส่งกลับมาที่นิวเมสซี่อีกครั้ง ซานเชสได้บอลครับ มาให้คีแลนไลส์เอ็มบัปเป้ทะลุช่องมาให้นิวเมสซี่ซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับ เริ่มครึ่งหลังมาแค่ 4 นาทีฮะ นิว Messi ก็แผลงที่จนได้ฮะซัดประตูที่ 2 ของเจ้าตัวดูภาพช้ากันครับ เอ็มบัปเป้ทะลุช่องมาตรงกลางเลยครับ แล้วก็เป็นนิว Messi ซัดเต็มข้อเข้าไปด้วยขวาข้างไม่ถนัดนะฮะ ดูภาพช้าชัดๆนะรับบอลคลึงบอลด้วยขวาแล้วก็ซัดเข้าไปครับ นาทีที่ 53 ครับเซนเอเตียไม่ยอมครับทำเกมบุกขึ้นมาแล้วครับทะลุช่องมาตรงกลางว่ายังไงครับโอ้โกยังเซฟไว้ได้ โอ้ยเกือบไปนะเนี่ยนาทีที่ 61 ครับ เจ้าบ้านบุกต่อครับ เอาละครับทะลุออกมาทางซ้ายยังไงฮะหลังเรายังเยอะอยู่มาตรงกลางครับทะลุออกขวาไปแล้ว หลังรีบไปบังลายครับแต่เขาซัดออกมาเอ้ากระชอกแล้วก็ซัดเข้าไป โอ้ตีไข่แตกจนได้ครับ แล้วหลังจากนั้นก็บุกหนักเลยฮะเอาครับส่งออกขวาเอาไลท์ตัดบอลได้ครับบอลมาที่เอ็มบัปเป้ส่งมาที่นิว Messi กลับไปที่ซานเชสเอ็มบัปเป้ส่งมาให้นิว Messi อีกครั้งหนึ่งล็อกด้วยซ้ายซัดด้วยซ้ายเข้าไปเรียบร้อยครับนาทีที่ 78 โอ้หลังจากโดนกดดันมานานฮะ เราก็โต้กลับแล้วก็เป็นเอ็มบัปเป้ส่งมาให้นิว Messi อีกแล้วดูภาพช้าครับเอ็มบัปเป้ทะลุให้เราโยกออกซ้าย แล้วก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไปฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงบุกมาชนะเซนต์เอเตียน 4-1 ครับด้วยแฮตทริกของนิว Messi ครับกับอีก 1 ประตูของเอ็มบัปเป้ เราลงสนาม 91 นาทีฟอร์ม 9.3 ครับ 3 ประตู 1 แอสซิสต์
The atmosphere is building.
เรามาต่อนัดถัด ไปแล้วครับ
This one is always a classic.
ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลองครับแมตช์ที่ 3 ครับ และก็เป็นฝ่ายทีมเยือนที่ได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงมาในชุดสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะฮะชุดเก่งของเรานาทีที่ 4 ครับเราตัดบอลได้กลางสนามครับบอลอยู่ที่ไลส์มาที่ซานเชสเอ็มบัปเป้ส่งมาให้นิว Messi ครับทะลุช่องไปให้อัลบ้าแล้วก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไปครับโอ้โห ประตูแรกของเจ้าตัวหรือเปล่าเนี่ยเป็นการยิงประตูที่สวยจริงๆฮะโดยเราเป็นคนแอสซิสต์ขอความดีความชอบนิดนึงครับนาทีที่ 8 ครับเอาลองโดนตัดบอลได้ครับ เอ็มบัปเป้ว่ายังไงฮะเอาส่งติดครับยังได้บอลอยู่ครับเอ็มบัปเป้กระชากอีลูถูถังไปฮะ เราก็วิ่งหาพื้นที่ก่อนครับเอ็มบัปเป้ส่งมาให้นิว Messi ซัดด้วยขวาเข้าไปเรียบร้อยครับในนาทีที่ 11 ครับ เมสซี่แผลงฤทธิ์จนได้ฮะมาดูภาพช้าครับเอ็มบัปเป้กระชากมาทางซ้ายครับส่งมาให้นิว Messi แล้วก็ซัดด้วยขวาเข้าไป นะฮะ จับด้วยซ้ายล็อกเข้าขวาเรียบร้อยครับจริงๆถนัดซ้ายนะครับแต่ส่วนมากนี่ยิงด้วยขวาทั้งนั้นเลยนาทีที่ 14 ครับลองไม่ยอมฮะกระชากออกมาทางซ้ายครับผม ยังไงดีฮะอ้าวได้บอลส่งเข้ากลางครับทะลุช่องไปซัด เอ๊ะ น่าจะล้ำหน้านะฮะ เอาแล้วก็ล้ำหน้าจริงๆครับผมนาทีที่17ครับลองบุกต่อครับผมมาทางขวาบ้างได้บอลมาส่งเข้ากลางทะลุมาตรงกลางเลยฮะแล้วก็ซัดเรียบร้อยสิครับงานนี้ ตามมาจนได้ครับ2-1ครับผม ทีมเยือนได้ใจแล้วครับเอาล่ะครับนาทีที่41ครับผมใกล้หมดครึ่งแรกซานเชสทะลุช่องมาให้เมสซี่เมสซี่ทำไงครับ ซัดมุมแคบเข้าไปเลยโหจานอะไรจะโหดขนาดนั้นไอเราก็วิ่งทำทางฮะวิ่งหาช่องแต่เมสซี่ซัดมุมแคบเข้าไปเลย แล้วกรรมการก็เป่าจบครึ่งแรกไปครับปารีสแซงต์แชร์แมงออกนำลอง3-1ครับมาดูครึ่งหลังกันบ้างครับลองยังคุมเกมบุกอยู่ฮะแล้วก็ทะลุมาตรงกลางครับยังไงซัดยังดีผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับเกือบไปครับถ้าลองได้ประตูที่2นี่แย่เลยนะฮะเนี่ยตัดมาที่เกมครับผู้รักษาประตูออกบอลไปทางขวาครับผมที่ฮาคิมี่มีใบเหลืองติดตัวอีกต่างหากครับบอลมาพักอยู่ที่เมสซี่ครับซานเชสแล้วครับ ซานเชสยังไงฮะ ซานเชสส่งมาให้เอ็มบัปเป้ส่งมาให้นิวเมสซี่ยิงด้วยซ้ายผู้รักษาประตูยังเซฟไว้ได้ครับนาทีที่73ครับปารีสแซงต์แชร์แมงตัดบอลได้บอลอยู่ที่เมสซี่ครับยังไงครับ ส่งมาที่นิวเมสซี่ครับเอาส่งไม่ได้ล้ำหน้าออกไปทางซ้ายครับผม อยู่ที่เอ็มบัปเป้ครับเราวิ่งเข้ากลางแล้วครับเอ็มบัปเป้ส่งมาล็อกทีนึงแล้วก็ซัดด้วยขวาเข้าไปครับ นำห่างอีกครั้งหนึ่งนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงออกนำลอง4-1ครับด้วยประตูของนิวเมสซี่และก็เป็นลูกที่2ของเจ้าตัวนะครับดูภาพช้าครับเอ็มบัปเป้อีกแล้วครับกระชากส่งมาให้นิวเมสซี่ซัดด้วยขวาครับ ดูช้าๆชัดๆครับ เรารับด้วยขวาแล้วก็ซัดด้วยขวาเข้าไปอีกแล้วครับ แต่เกมยังไม่จบเท่านี้ครับพอนาทีที่79ครับปารีสแซงต์แชร์แมงได้บอลครับผมอยู่ที่กองหลังครับ ชิงไปชิงมาครับซานเชสส่งมาที่เมสซี่ครับเมสซี่ส่งตีครับอ้าวแต่นิวเมสซี่ยังได้บอลครับยังไงดีครับส่งไปให้ฮาคิมี่ด้านขวาครับฮาคิมี่ ส่งกลับมาที่นิวเมสซี่ปลายบอลไปให้เมสซี่แล้วซัดด้วยขวาเข้าไป เป็นแอสซิสต์ของเราให้ลูกพี่เมสซี่นะครับไปลูกที่2ของเจ้าตัวด้วย โอ้โหสะใจกันใหญ่ครับอย่าเพิ่งคิดว่าเกมจะจบแค่นี้นะครับ เอาครับลองได้เขี่ยบอลครับผม ออกไปทางซ้ายครับปารีสแซงต์แชร์แมงเอาตัดบอลได้ครับบอลมาที่นิวเมสซี่ส่งเข้ากลางครับผมเอาบอลทะลุมาที่ซานเชสเราวิ่งตามครับซานเชสยังไงซัดด้วยขวาเข้าไปเลยเรายังวิ่งตามไม่ทันเลยฮะเนี่ย แม่ยิงได้หนักหน่วงดีจริงๆครับเนี่ยลูกนี้และก็นานๆจะเห็นเจ้าตัวยิงประตูได้สักทีนะครับ หลังจากนั้นครับผมต่างฝ่ายต่างก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับจบเกมไปครับปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านชนะรอง6-1ครับ และในเกมนี้นิวเมสซี่ก็ได้ลงเต็มเกมเหมือนเช่นเดิมนะครับ ทำประตูไป2ประตูแล้วก็อีก2แอสซิสต์ด้วยครับ ส่วนเกมการแข่งขันนัดถัดมานะครับ เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงที่ต้องออกไปเยือนเมสนะครับ เจ้าบ้านมาในชุดสีแดงนะครับ ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงมาในชุดสีขาว แล้วก็เป็นเจ้าบ้านได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ นาทีที่ 6 ครับ เมสได้บอลนะครับ เอาละครับ เมสซี่ตัดบอลได้ครับ บอลมาที่นิวเมสซี่ทะลุช่องไปให้เมสซี่ครับ เมสซี่ตัดสินใจซัดนอกกรอบเขตโทษ โอ้โหบอลพุ่งยังกับจรวดฮะเนี่ย ปารีสแซงต์แชร์แมงออกนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ 7 ครับ นาทีที่ 13 ครับ นิวเมสซี่ได้บอลอีกแล้วครับ กระชากลองซัดไกลบ้าง เพื่อจะเหมือนเขา แต่ผู้รักษาประตูก็เซฟไว้ได้ฮะ นาทีที่ 26 ครับ เมสได้บอลอีกครั้งนึงครับ เอาแต่เราก็ตัดบอลมาอีกแล้วครับ นิวเมสซี่ส่งไปให้เอ็มปาเป้ เอ็มปาเป้กระชากไปไกลเลยฮะ ส่งมาที่นิวเมสซี่ซัดด้วยซ้ายเข้าไปเรียบร้อยครับ ออกนำไปแล้วครับ 0-2 ในนาทีที่ 28 นะครับ ดูภาพช้าครับ เอ็มปาเป้กระชากฮะ ส่งมาให้นิวเมสซี่ แล้วเราก็ซัดด้วยซ้ายสับไกลเข้าไป ดูกันชัดๆฮะ พักบอลด้วยซ้ายซัดด้วยซ้ายครับ นาทีที่ 34 ครับ เมสได้บอลอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ก็โดนกองหลังเราตัดบอลได้ครับ เอาละครับ เมสซี่ครับ กระชากมาส่งให้นิวเมสซี่ เราส่งให้เอ็มปาเป้ แม่พลาดครับผม ไม่เป็นไรครับ นิวเมสซี่ได้บอลอีกครั้งหนึ่งครับ เอาหลุดสิครับงานนี้ เรียบร้อยครับ ซัดด้วยซ้ายเข้าไปเป็นประตูที่ 2 ของเจ้าตัวฮะ หลุดมาแบบงงๆ แล้วก็ซัดเข้าไปฮะ ดูภาพช้าครับ เนี่ยฮะ เพื่อนมงกลับมาให้นะครับ เราโยกหลอกหน้านะฮะ แล้วก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไป แล้วหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับ จบครึ่งแรกปารีสแซงต์แชร์แมงออกนำเมสไป 0-3 นะครับ เริ่มครึ่งหลังมาแค่ 3 นาทีครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงตัดบอลได้ครับ บอลมาที่นิวเมสซี่ไปออกไปให้เมสซี่ ยิงไกลอีกแล้วครับผม โอ้โห ลูกยิงไกลแผงฤทธิ์อีกแล้ว แถมยิงสวยเอามากๆอีก กลับมาชมเกมกันต่อครับ นาทีที่ 53 เมสตัดบอลได้ครับผม ออกมาทางซ้ายครับ เอาละครับ กระชากไปแล้วครับ กองหลังเราก็รีบไปประกบนะฮะ เอาทะลุช่องมาตรงกลางครับ ยังไงครับ ซัดเข้าไปแล้วครับ ล้ำหน้าหรือเปล่า ไม่ล้ำครับ โดนตีไข่แตกจนได้นะฮะ ในนาทีที่ 55 แล้วหลังจากนั้นไม่กี่นาทีครับ เราก็โดนกระแทกจนเจ็บฮะ แล้วเอ็มบัปเป้แทนที่จะเตะออกให้ครับ กลับส่งมาใกล้ๆเราฮะ แล้วก็เตะกันไปเตะกันมาอยู่แค่นี้ครับ แม่เพื่อนรักกันดีจริง เอานาทีที่ 65 ครับ เราก็ยังเจ็บอยู่ครับ เอาตัดบอลได้ครับ นิวเมสซี่ว่าไงครับ ส่งไปให้เอ็มบัปเป้ เรากระชากเข้ากลางครับ แต่ไม่ทันฮะ แล้วบอลมาถึงเนย์ม่าร์ซัดเข้าไปเรียบร้อยครับ เกมนี้กลายเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงที่ยำเมสอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ออกนำไปแล้ว 5-1 ครับผม แล้วก็คงต้องขอเปลี่ยนตัวเอานิว Messi ออกฮะเพราะว่าอยู่ไปก็ทำอะไรไม่รอดแล้วครับ ลงสนามได้แค่ 78 นาทีครับ 2 ประตู 2 แอสซิสต์ครับ แล้วก็เจ็บไป 4 สัปดาห์ เราเลยพลาดเกมทีมชาติไปฮะ แต่ขาเราไปอาร์เจนตินาก็ยังชนะจีน 2-1 นะครับ แล้วก็ชนะสหรัฐด้วยสกอร์เดียวกัน ส่วนเกมลีกครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงก็สามารถชนะนองไปได้ครับ 3-1 ส่วนแชมเปี้ยนลีกก็เฝ้าบ้านเสมอเลเวอร์คูเซ่นไป 0-0 ครับ แต่เกมลีกก็พ่ายนัดแรกจนได้นะฮะ แพ้แรงไป 2-1 ครับ แต่ยังแก้ตัวด้วยการเฝ้าบ้านชนะสตาร์บุกไปด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ และในที่สุดครับเราก็หายเจ็บครับ ได้ลงตัวสำรองครับในนาทีที่ 55 แทนเมสซี่ โดยสกอร์ในตอนนี้ครับปารีสแซงต์แชร์แมงออกนำแรนไป 0-1 ครับ เอาละครับหายเจ็บกลับมาแล้วครับในนาทีที่ 60 ครับปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นฝ่ายคุมเกมบุกครับบอลมาที่เอ็มบัปเป้ส่งผ่านมาที่นิว Messi เอากระชากหลุดครับแล้วยังไงซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับเรียกได้ว่าเป็นการสัมผัสบอลครั้งแรกแล้วก็เป็นประตูเลยนะครับสำหรับนิว Messi หลายๆคนคงอาจจะกังวลนะครับว่ากลับมาแล้วฟอร์มจะเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ลูกนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ครับ มาดูภาพช้าครับกระชากบอลมาฮะเข้ากรอบเขตโทษแล้วก็ซัดด้วยขวาสุดแรงเลยฮะ มาดูภาพช้าชัดๆกันครับเนี่ยฮะซัดด้วยขวาบอลพุ่งเป็นจรวดเลยครับ โอ้โหโค้ชดีใจมากเลยฮะแล้วก็เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงที่ออกนำแรนไปครับ0-2 ครับด้วยฝีเท้าของนิว Messi กลับมาชมเกมกันต่อครับนิว Messi แท็กครับผมแต่ยังไม่ได้บอลครับ ยังเป็นแรนที่ได้บอลอยู่ครับ โยนบอลไปแล้วครับแต่กองหลังก็สกัดไว้ได้ครับจบเกมเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงที่เอาชนะแรนไปได้1-2 ครับเกมนัดถัดมาแชมเปี้ยนลีกครับปารีสแซงต์แชร์แมงต้องไปเยือนชัคตาโดเนตครับเริ่มเกมเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับมาในชุดสีน้ำเงินส่วนชาคตาโดเนตมาในชุดสีส้มเราบุกจากขวาไปซ้ายนะครับในนาทีที่ 12 ครับปารีสแซงต์แชร์แมงตัดบอลได้ครับซานเชสส่งมาให้เอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้ส่งมาให้นิ Messi เราทะลุช่องไปให้ Messi แต่ก็ติดนะฮะ ชัคตาโดเนตได้โอกาสบุกมาครับ ยังไงครับเกมอยู่ที่กองกลางนะครับเอาส่งบอลไปข้างด้านหน้าครับติดกองหลังแล้วครับ ซานเชสส่งมาให้นิ Messi ทะลุช่องมาให้เอ็มบัปเป้ครับแล้วเราก็วิ่งตีคู่มาเลยครับเอ็มบัปเป้ส่งถวายผ่านมาให้เราซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับ ออกนำในนาทีที่ 17 ครับชัคตาโดเนต 0 ปารีสแซงต์แชร์แมง 1 ครับมาดูภาพช้ากันครับเราส่งให้เอ็มบัปเป้กระชากกรอบเขตโทษแล้วก็ถวายผ่านมาให้เราซัดด้วยขวาเข้าไปครับ มาดูแบบช้าๆชัดๆครับส่งมาแล้วก็ซัดด้วยขวาแบบไม่จับเลยนะฮะเนี่ย มาดูเกมกันต่อครับนาทีที่ 19 ครับชาคตาโดเนตครับเปิดบอลเข้ากลางครับแต่ก็ติดกองหลังเราฮะโตกลับแล้วครับบอลมาที่เอ็มบัปเป้ส่งให้นิว Messi ส่งออกขวาให้ฮาคิมี่ครับผมฮาคิมี่กระชากไปแล้วครับส่งให้นิว Messi เมสซี่วิ่งหาพื้นที่ว่างครับส่งให้ฮาคิมิชิงมาที่เราซัดด้วยซ้ายเข้าไปสิครับได้บอลแบบงงๆฮะพอตอนแรกก็นึกว่าฮาคิมินี่จะซัดเองนะฮะ เขาก็ถวายพานมาให้เราเราก็ต้องซัดไปตามระเบียบครับผมมาดูภาพช้ากันครับเนี่ยครับเมสซี่กระชากออกทางขวาครับผ่านกลางให้ฮาคิมิแล้วฮาคิมิก็ส่งต่อมาให้เราครับเราก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไป เนี่ยครับแตะด้วยซ้ายแล้วก็ซัดซ้ายตามน้ำไปเลยฮะ ผู้รักษาประตูเลยขยับตามไม่ทันครับ เอาละครับช่วงท้ายเกมครับนาทีที่ 84 เราได้เตะมุมครับโยนมาบอลลอยโด่งแล้วเราก็มงครับแต่เสียดายไม่ได้ประตูครับดูเตะมุมอีกครั้งครับซานเชสโยนมานิว Messi มงไปเข้าไปแล้วครับ โอ้โหมงเข้าไปแบบงงๆนะเนี่ย อึ้งเลยฮะอึ้งอยู่ เอาจริงๆแม้ปีนี้เราจะสูงขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสูงกว่ากองหลังนะครับ เดี๋ยวลองไปดูภาพช้ากันอีกทีดีกว่าฮะ เนี่ยครับ จังหวะซานเชสโยนมาครับแล้วเราก็เทคตัวมงอ๋อเทคตัวก่อนเขานะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกมุมนึงฮะเนี่ยฮะเราเทคก่อนเขานั่นเองแล้วก็มงเข้าประตูไปก็นานๆทำประตูด้วยลูกมงได้สักทีนึงนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับจบเกมครับชาคตาโดเนตถูกปารีสแซงต์แชร์แมงบุกไปทุบถึงบ้าน0-3ครับแล้วก็ขอจบภารกิจปั้นนิว Messi ซีซั่นที่2 episode ที่2ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ